เราก็มาเรื่อยๆ แล้วเราก็มาเริ่มกิจกรรมแรกกันไปด้วยเลย เชิญตาเอสหน่อยครับ คุณเอสครับ จากห้องโลโบพายครับ
เทียนครับ
มาแล้วครับ กิจกรรมแรกของเรานะครับ
เชียร์เยอะมากเชิญครับ
ครับ ตอนนี้นี่เป็นเศรษฐีแล้วนะครับ เพราะโลโบพายเป็นกอบเป็นกำนะครับ เอาเลยครับ
ครับสวัสดี
ก็โยนให้เลยดีกว่า
อย่าเพิ่งพี่อยู่ก่อน ผมเหงา
ครับ
ครับ ตอนนี้จะเป็นเกมนะครับ เป็นเกมที่ แข่งขันชิงโลโบพายหนึ่งคู่นะครับ จะเป็นเกมง่ายๆนะครับเป็นเกมน้ำขึ้นน้ำลงนะครับ ไม่รู้ว่าเด็กๆเคยเล่นหรือเปล่า จะมีคนสาธิตนะครับสาธิตเกมให้เราดูก่อนนะครับน้องจูนบอลจ้าจ๋าครับ
เชิญครับ
มาเลยครับ ถ้าใครไม่รู้จักฟาร์มบอลจ้าจ๋านะครับ จะเป็นฟาร์มงูบอลแห่งประเทศไทย เป็นฟาร์มงูบอลเดียวในโลกเลยดีกว่านะครับที่มีโลโก้เป็นหน้าตัวเองนะครับ น้องโจน้ำขึ้นทำยังไงครับยืนน้ำลง ลงเกินไป ลำบากชาวบ้านเขาแค่นี้ก็พอแล้ว อะไรนะ ได้ไหมผมวะ คุณพี่ขึ้นเวทีได้ไหมครับ
ได้ครับ
โอ้ครับพวกเราขึ้นดีกว่าพวกเรา เราดูตานี้
อ้าวผู้หญิงใช่ไหม
ใช่
พี่เอสเขาฝาวันนี้ก็จะให้ผู้หญิงนะคะ วันนี้ออกมาชิงหนูโลพายใครสนใจอยากได้ก็ไปเลี้ยงอุปการะออกมาเลยค่ะ ผู้หญิงค่ะ
อ๋อ หนู
ใครอยากได้
จุดครับหนูจุดครับ หนูจุดครับ จะทำอะไรหรือเปล่าครับ ผมจำได้นะครับ
แล้ว
โอ้ แม่สาวน้อย ขึ้นมาบนเวทีก็ได้ครับเชิญขึ้นมาบนเวทีก็ได้ครับเชิญมาเลยครับ
อ้าว
มั่ว โอ้ เอ้าแล้วน้องเบียร์นี่ฟูครับขาดคนเดียวก็เอ็กโซติกควีนแล้วไม่มาเหรอ เอาเลยครับซ้อมก่อนไหมซ้อมก่อนไหม ซ้อมก่อนไหมครับน้องครับ ตัวจริงน่ารักมาก โอเคครับ น้ำขึ้น น้ำลง ขอตู้ฟังนะครับตู้ฟังนะครับ เดี๋ยว ไม่ได้ของผม โอเคครับ น้ำขึ้น น้ำลงน้ำขึ้นน้ำลงประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวให้เกียรติพี่เต่าก่อนเลยครับพี่เต่าเป็นคนบอกก่อนเลยครับพี่
น้ำขึ้นครับ น้ำลงครับ น้ำขึ้นครับ
ง่วงง่วงเด็กง่วง
เด็กคนนี้ลูกใครครับ ตัวพ่อมันอยู่ไหนครับตัวพ่อรีบมารับไปครับอย่าเป็นภาระสังคมครับ ต้าลูกให้แจกตายเยอะๆนะ โอเคครับเอาเลยครับ ตามพี่ต่อเอาเลยพี่ยาวเลย
น้ำลงครับ น้ำขึ้น น้ำลง
เจอแล้วครับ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  เจเล็กครับเจเล็กครับเชิญครับเจเล็กครับนะ ครับ นี่เรื่องของเอียงนะเนี่ย ตาผมบ้างเหรอ ตาผมนะเฮ้ยจับอ๋อ ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ น้ำขึ้น น้ำลง น้ำขึ้นน้ำลงน้ำลง น้ำขึ้นน้ำขึ้นน้ำลงน้ำลงน้ำขึ้นน้ำลงน้ำลง โหพี่เหนื่อยว่ะพี่แม่นว่ะ พี่เอา ต้องกลับเหรอ
กลับ
เฮ้ยผมต้องเล่นเท่าพี่อ่ะพี่เอาเถอะ
บอกว่าน้ำลงนี่ต้องขึ้น
เอาเหรอ
บอกว่าน้ำขึ้นต้องลง
อ๋อ reverse reverse อันนี้เป็นกติกา reverse แล้วนะครับ
ถ้าบอกว่าน้ำลงต้องยืนขึ้นนะครับ ถ้าบอกน้ำขึ้นต้องนั่งลง
โอ้ครับพี่
reverse นะเอส
reverse เอาเลยพี่
น้ำขึ้นครับ
น้ำลง
น้ำขึ้น
เป็นไงพี่เป็นไงพี่ ไม่มีอะไรนะ โอเคแล้ว ครับ โทษทีผมแก่แล้ว น้ำขึ้นน้ำลงน้ำลงน้ำขึ้นน้ำลงน้ำขึ้น น้ำลงน้ำขึ้น น้ำลง ไอ้ห่าเดี๋ยว เดี๋ยว มึงมามองที่อะไรเนี่ย
พี่พูดเร็วไปมันขึ้นสุดลงสุดแล้วมันไปไม่ทัน
อ๋อ อยากพูดมั่ง
อยากเปลี่ยนฝั่งเลยไหมครับ อยากอยู่ตรงที่พี่ยืนนะ
โอ้ยเรื่องมากจริงเลย อ่ะมึงอยู่ได้มึงอยู่ได้นะ
นี่แหละนี่แหละนี่แหละ
กูอยู่มึงก็ได้ คนเรื่องมากเลยพี่นะ โอเคนะพี่
โอเคเลย
ได้แล้วครับ จริงๆเรื่องฮวงจุ้ยสำคัญอย่างที่ผมบอกตั้งแต่แรก นะแต่ฟุตบอลเนี่ยพักครึ่งก็จะแบ่งเปลี่ยนข้างเลย
อ่าฮะ
ถูกไหม
อ่า
อันนี้พักครึ่งแล้วเปลี่ยนข้างอ่ะน้องได้รถมาดูด้านนี้ครับน้องครับ
แล้วผมจะเปลี่ยนเพื่ออะไรล่ะครับ
อ้าวคุณรู้ว่าตรงนั้นมันอากาศดี อ้าวหนูเดินอีกแล้ว โอ้ มันเหมือนบุพเพเนาะเขาอุตส่าห์ลีลาขนาดนั้นแล้วยังอยู่ด้วยกันได้เลยเนาะน้ำขึ้น น้ำลง น้ำอีเด็ก มา ก็ทำครับ เอาใหม่ปกติแล้วกันพักเหนื่อยใช่ไหมพักเหนื่อยใช่ไหมน้ำขึ้นน้ำลงน้ำขึ้นน้ำลงน้ำลงน้ำอ้าว อะไรวะ
เมื่อกี้ซ้อม
ใช่ไหม เอาจริงหรือซ้อมดีเมื่อกี้นะครับทุกคน ซ้อมใช่ไหม ผมลำบากใจมากนะ
เสียงไม่เหมือนซ้อมเหมือนว่าพ่อ
เฮ้ยพี่หนูจุดนะ อ่ะพี่เต่า จะไปแล้วครับ ตอนนี้เหลือน้อยแล้ว เหรอ มาอยู่ใกล้ๆกันก่อนจะห่างไกล ไม่มีใครจะแพ้เลยว่ะ ต้องนั่งให้สุด เราถึงจะเร็ว อ่ะ ขอโทษนะครับใครพูดครับ ปรึกษากูหรือยังครับ น้ำลง น้ำขึ้นน้ำลงน้ำขึ้นน้ำลง น้ำขึ้นน้ำลงน้ำลงน้ำขึ้นน้ำขึ้นน้ำลงน้ำขึ้น น้ำลงน้ำขึ้นน้ำขึ้น น้ำลงน้ำขึ้นน้ำลงน้ำขึ้นน้ำลงน้ำขึ้นน้ำลงอ้าวตาหน้าครับ พี่เต่าทำไงดีวะพี่โอนไม่ออกโอนไม่ออกได้ไหม
เปลี่ยนเกมเปลี่ยนเกม
หันหลัง
หันหลังครับ
หันหลังครับ แข่งกับปื้มครับ
เป็นเกมเป่ายิงฉุบครับถ้าใครแพ้ผมกับเสมอออกเหลือแต่คนชนะ หนึ่งสองสาม
ดูไว้ก่อนนะครับ ให้ผลชนะเลยว่ะชนะเลย
โอ้
เออ ทำไมกูไม่ได้อย่างนี้แต่แรกวะ โคตรเหนื่อยเลย อ๋อครับน้องฝนตะพลเป็นผู้ชนะนะครับ แล้ว รับของรางวัลกับพี่ตู้เลยครับโอ้ยินดีด้วยนะครับยินดีด้วยครับ ครับ ยังไงต่อวะ
ก็ลงสิครับ
อ่ะต่อไปกิจกรรมอื่นยังไงพี่ก้อครับพี่ก้อ พี่ก้อครับ โอเคครับกิจกรรมของกลุ่มหนูเราเรียบร้อยนะครับจบไปเรื่อยๆครับขอบคุณมากทุกคนครับสวัสดีครับ